สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆ คนค่ะ พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้าให้จูงแขนเข้ามาเบิ่ง เสียงพิณเสียงแคน หมอลำดังเมืองอีสาน กะเทยงามหยังยืนอยู่แป้นๆ ไผสิกล้าว่าอีหยัง กราบสวัสดีแฟนคลับ FC สุผู้สุคนค่ะ ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ มา มื้อนี้ได้หยังกินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง สาวแซมเว้านัวหัวม่วนได้ต้มมาม่าเนาะพี่น้อง ตามภาษากินกะตาม กินตามภาษาคนทุกข์ละเนาะพี่น้องคะ ได้อันหยังกะกินอันนั้นละพี่น้อง มีหยังกะกินอันนั้นละ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้อง กินเพื่ออยู่เนาะ เฮาบ่ได้อยู่เพื่อกิน เศรษฐกิจมันบ่ดี เงินทองมันหายาก มีหยังเฮากินอันนั้นละ มื้อนี้สาวแซมได้ต้มมาม่าเนาะพี่น้อง คิดพ้อแต่สมัยแต่กี้เนาะ มาม่าห่อละ 5 บาทเนาะพี่น้องค่ะ คู่มื้อบ่มีแล้วเด้อ ห่อละ 5 บาท 7 บาท 8 บาท มีหยังกินไปนั่นเนาะพี่น้องคะ คนมีเขาเจ้าก็กินตามคนมี สาวแซมคนทุกข์ก็กินตามคนทุกข์ล่ะพี่น้องคะ เบิ่งคำข้าวโลดพุ้นน่ะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ บ่ได้ออกไปข้างนอก มีหยังก็กินอันนั้นล่ะพี่น้องคะ อย่างนี้ มันอาจสิมีเสียงลมแหน่จักหน่อยเนาะ สาวแซมเปิดพัดลม บ่ได้ไปเฮ็ดงาน วันหยุดวันอาทิตย์ ก็เลยต้องต้มมาม่ากินข้าว มีหยังกินอันนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้มีเพิ่นก็กินสมผู้เพิ่นมี เฮาคนทุกข์ก็กินสมคนทุกข์ล่ะพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่าย คนอีสานบ้านเฮามาหาเงินบ้านเพิ่นเนาะ ต้มมาม่า บ่ต้มมาม่าธรรมดาพี่น้อง เอาข้าวใส่พร้อม ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยไป ตั้งแต่ไปโรงเรียนเนาะ ตั้งแต่กี้ไปโรงเรียน แม่ห่อข้าวให้กับต้มมาม่าดีใจหลายเด้ ได้กินต้มมาม่าใส่ห่อข้าวดีใจหลายหั้นแหล้ว เอาไปสู่หมู่กินก็บ่พอกิน แซ่บหลายต้มมาม่า มันก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง มีได้กินไปอันนั้น คุมื้อนี่มันเงินทองมันหายาก เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากไปหมดพี่น้องค่ะ คิดพ้อแต่กี้เนาะ สาวแซงบ่ได้เกิดโดนนะ ตั้งแต่กี้นั้น ช่วงนี้ช่วงฤดูดำนานะพี่น้อง เลิกเรียนไปยังได้แล่นไปหาแม่ ขี่รถนำก้นกันไปกับหมู่นะ ตามทางลาดยาง บ่แม่น ตั้งแต่กี้ สมัยอัน ยังบ่แม่น บ่แม่นสมัยขนาด บอกก็บ่ถืก อันฤดูนี้ฤดูอันทำนานะพี่น้องคะ ตั้งแต่กี้นะ เลิกเรียนมา ปั่นจักรยานเนาะ ลางเทื่อก็ย่างนำก้นหมู่ร้องเพลงกันไป โอ้ มันมีความสุขเลย ไปหาแม่ หาพ่อ หาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นำทุ่งนา ดำนา บัดนี้ หลกกล้า เก็บผักขี้คาด โอ้ คุมื้อนี่บ่มีแล้วพี่น้อง คุมื้อสมัยใหม่ อิหยังก็หว่านเอา ง่ายหมดทุกอย่าง แต่กะมันขาดความสุข ความอบอุ่นในครอบครัว ทุกคนก็เลยต้องจำเป็นดำรงชีวิตห่างจากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อไปทำมาหากินเนาะครับพี่น้อง ย้อนหยัง ย้อนเศรษฐกิจมันแพงนะครับพี่น้องคะ ย้อนเศรษฐกิจมันแพง เงินทองมันหายากค่ะพี่น้อง หาหยังก็ยาก 5 บาท 10 บาท เงิน 100 ส่ำเงินบาทพี่น้องค่ะ คุมื้อนี้ แต่กี้มีเงิน 100 หนึ่ง โอ้ ได้ตั้งว่าอาทิตย์หนึ่ง แต่กี้เงิน 100 นะ ได้เงิน 100 หนึ่ง แม่ยืมเงิน 100 หนึ่งให้ดีใจหลาย แต่สมัยแต่กี้ ตั้งแต่ 34 ปีขึ้นหลัง มีความสุขเด้เนาะพี่น้องครับ ตั้งแต่สมัยแต่กี้ ภาพมันจำติดตา สาวแซมอยู่บ่เซา ความรู้สึกนี้ยังจางหายบ่เซา ตั้งแต่กี้ยามสงกรานต์เนาะ ยามสงกรานต์เขาเจ้าไปเล่นอันกิ่งกองแก้ว เล่นอีกู ลงงานวัดแหม โอ้ มันม่วนมีความสุขหลาย ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ตั้งแต่เป็นกะเทยเด็กน้อยนะพี่น้อง ไปอันเล่นกิ่งกองแก้ว เล่นอีกือ คนผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่า พ่อลุงแม่ป้าเพิ่นพากันไปเนาะ โอ้ เล่นมีความสุข ลงวัดบัดนี้ สรงน้ำพระตกพระไทยนู่นนี่นั่น โอ้ย แตกแซวๆ สร้างความสามัคคีกันในหมู่บ้าน ม่วน คุมื้อนี้บ่มีแล้วพี่น้อง วัฒนธรรมมันเปลี่ยนไป การดำรงชีวิตมันจึงต้องเปลี่ยนตามวัฒนธรรม การใช้ชีวิต จะเป็นหยัง ยามสงกรานต์ว่าซั่นก็บ่แม่นสงกรานต์ดอก จกกันจังว่า เท่าใด ได้เป็นสมัยตะกี้เบิ่งเด้ค่ะ มาจับมาบายจั่งซี้บ่ได้เด้เนาะพี่น้องค่ะ ปรับใหม่ให้เกิดขึ้นโลดผู้บ่าวผู้สาว จะมาจกมากอบมาเฟียจั่งซี้บ่ได้ คุมื้อก็จะแม่นหยัง โอ้ย เด็กน้อยคุมื้อมันกินเป็นบ่แกงหน่อไม้อะ ตามยุคตามสมัย เอาเงินไปโรงเรียนก็ไปเทื่อละหลายบาท จะมาเป็นเพราะปานใดเนาะ แฮ่งได้ยินข่าว แฮ่งเบิ่งข่าว แฮ่งฆ่าแฮ่งแกล้งกัน โอ้ย ตาหน่ายบ้านเมือง เดี๋ยวพ่อปานใด มาพี่น้อง มา มากินข้าวนำข่อยพี่น้อง กินไปเว้าไป ผู้ใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตรงติดตามข่อยแหน่เด้อพี่น้องค่ะ คนบ้านเดียวกัน เมืองหนึ่งเมืองเดียวกัน ฮักแพงกันไว้ดีกว่าซังกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดเวียกบ้าน มื้อนี้แม่บ้านบ่มีโอ พ่อบ้านมีโอมื้อนี้ พ่อบ้านไปเฮ็ดโอแม่นบ่ มันมีโอรายเดือน เขาบ่อยากให้โอแม่บ้านปานใด เรื่องเขาว่าไอ้หนูสาวแซมน่ะเงินเดือนก็ถือว่าระดับหนึ่งแล้ว เขาเลยบ่ค่อยอยากให้โอ ส่วนพ่อบ้านเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดปกติ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเป็นช่างเนาะพี่น้อง มากินมากอะอิ่มแล้วพี่น้อง กินบ่หมดดอกพุ่น มาม่า เฮ็ดงานบ้านมื้อนี้ เฮ็ดงานบ้านไปนำ ถ้าพ่อบ้านมามื้อแลงอะ พ่อบ้านจะพาไปตลาด บัดนี้ก็สิได้สมมาพาควร จบคลิปอำลาพี่น้องเด้อบัดนี้พี่น้องคะ ก่อนจบคลิป สาวแซมขอฝากคำติประจำใจให้พี่น้องป้องปายทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้สอยอย่างประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ ใช้สอยอย่างประหยัด ใช้ชีวิตอย่างมีสติ รักกลมเกลียวปรองดองกันไว้ บ้านหนึ่งเมืองเดียวกัน อย่าสิซังกันเด้อพี่น้องเด้อ สาวแซมเว้านัวหัวม่วน ไปก่อนมื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ